ตอนนี้นกกรงหัวจุกปลดล็อกแล้ว ใช่ครับ นกกรงหัวจุก หรือนกปลอดหัวโขนได้รับการเห็นชอบ ให้ปลดล็อกออกจากบัญชีสัตว์ป่าคุ้มครองแล้ว สรุปสถานะล่าสุดณเดือนกุมภาพันธ์ 2569 สถานะทางกฎหมาย คณะกรรมการสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่ามีมติเห็นชอบ ให้ถอดชื่อนกกรงหัวจุกออกจากบัญชีสัตว์ป่าคุ้มครองเมื่อวันที่ 12 ธันวาคม 2568 ผลจากการปลดล็อก ประชาชนสามารถเพาะเลี้ยงและครอบครองได้ โดยไม่ต้องขออนุญาตเหมือนเมื่อก่อนเพื่อส่งเสริมให้เป็นสัตว์เศรษฐกิจ ข้อระวัง แม้จะปลดล็อกจากการครอบครองแต่การล่าจากธรรมชาติ ยังคงมีความผิดและมีมาตรการดูแลเข้มงวดเพื่อป้องกันนกในป่าสูญพันธุ์ ใช่ครับนกกรงหัวจุก หรือนกปลอดหัวโขน ได้รับการเห็นชอบให้ปลดล็อก ออกจากบัญชีสัตว์ป่าคุ้มครองเรียบร้อยแล้ว โดยมีสรุปสาระสำคัญดังนี้ครับ มติอย่างเป็นทางการ คณะกรรมการสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่ามีมติเห็นชอบ ให้ถอดชื่อออกจากบัญชีสัตว์ป่าคุ้มครองเมื่อวันที่ 12 ธันวาคม 2568 เป้าหมายการปลดล็อก เพื่อส่งเสริมให้เป็นสัตว์เศรษฐกิจประชาชนสามารถเพาะพันธุ์และครอบครองเพื่อการค้าหรือแข่งขันได้ง่ายขึ้นลดภาระเรื่องการขอใบอนุญาตที่ยุ่งยากในอดีต เงื่อนไขสำคัญ อนุญาตเฉพาะนกที่เกิดจากการเพาะเลี้ยงเท่านั้น ห้ามล่าจากธรรมชาติ กรมอุทยานแห่งชาติยังคงมีมาตรการคุ้มครองประชากรนกในป่าอย่างเข้มงวด การแอบดักนกป่ามาเลี้ยงยังถือว่ามีความผิดตามกฎหมาย นกกรงหัวจุกปลดล็อก ปลดล็อกแล้วจริงครับ โดยที่ประชุมคณะกรรมการสงวน และคุ้มครองสัตว์ป่ามีมติเห็นชอบให้ถอดชื่อ นกปลอดหัวโขน หรือ นกกรงหัวจุก ออกจากบัญชีสัตว์ป่าคุ้มครองเมื่อวันที่ 12 ธันวาคม 2568 สรุปสถานะล่าสุด กุมภาพันธ์ 2569 เศร้า สถานะทางกฎหมาย มติเห็นชอบให้ปลดล็อกมีผลแล้ว เพื่อส่งเสริมให้เป็นสัตว์เศรษฐกิจประชาชน สามารถเพาะเลี้ยงและครอบครองได้ โดยไม่ต้องขออนุญาตยุ่งยากเหมือนแต่ก่อน เหตุผลการปลดล็อก จากการสำรวจพบว่าประชากรนกในธรรมชาติมีจำนวนมากกว่า 44,000 ตัว และมีความมั่นคงไม่เสี่ยงต่อการสูญพันธุ์ ข้อห้ามที่ยังคงอยู่ แม้จะปลดล็อกให้เลี้ยงได้แต่ ห้ามล่าจากป่า โดยเด็ดขาด การลักลอบดักนกป่าหรือการล่าในพื้นที่อนุรักษ์ยังคงมีโทษหนักตามกฎหมาย ข้อมูลอย่างเป็นทางการจากกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชระบุว่า มาตรการนี้จะช่วยให้การเพาะเลี้ยง และสนามประกวดนกเติบโตได้อย่างถูกต้องตามกฎ แต่ห้ามล่านกกรงหัวจุกในป่า ถูกต้องที่สุดครับ แม้จะปลดล็อกให้เป็นสัตว์เศรษฐกิจแล้วแต่นกป่ายังต้องอยู่ในป่าครับ กฎเหล็กที่ควรรู้หลังจากปลดล็อกมีดังนี้ ห้ามดักล่าจากธรรมชาติ การเข้าไปดักนกในป่าหรือพื้นที่อนุรักษ์ยังคงผิดกฎหมาย และมีบทลงโทษรุนแรงตามพระราชบัญญัติสงวน และคุ้มครองสัตว์ป่าของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช เน้นการเพาะเลี้ยง รัฐบาลส่งเสริมเฉพาะนกที่เกิดจากการเพาะขยายพันธุ์ในกรงเลี้ยงเท่านั้นเพื่อไม่ให้กระทบต่อระบบนิเวศ การควบคุม เจ้าหน้าที่จะยังคงเข้มงวดกับการตรวจสอบแหล่งที่มาเพื่อป้องกันการนำนกป่ามาสวมสิทธิ์เป็นนกบ้านครับ สรุปคือเลี้ยงได้ซื้อขายได้แข่งได้ ถ้าเป็นนกเพาะ แต่ถ้าไปสอยนกจากป่ามาถือว่าจบเห่ครับ แต่ห้ามล่านกกรงหัวจุกในป่า ถูกต้องที่สุดครับ แม้จะปลดล็อกให้เป็นสัตว์เศรษฐกิจแล้วแต่นกป่ายังต้องอยู่ในป่าครับ กฎเหล็กที่ควรรู้หลังจากปลดล็อกมีดังนี้ ห้ามดักล่าจากธรรมชาติ การเข้าไปดักนกในป่าหรือพื้นที่อนุรักษ์ยังคงผิดกฎหมาย และมีบทลงโทษรุนแรงตามพระราชบัญญัติสงวน และคุ้มครองสัตว์ป่าของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช เน้นการเพาะเลี้ยง รัฐบาลส่งเสริมเฉพาะนกที่เกิดจากการเพาะขยายพันธุ์ในกรงเลี้ยงเท่านั้นเพื่อไม่ให้กระทบต่อระบบนิเวศ การควบคุม เจ้าหน้าที่จะยังคงเข้มงวดกับการตรวจสอบแหล่งที่มาเพื่อป้องกันการนำนกป่ามาสวมสิทธิ์เป็นนกบ้านครับ สรุปคือเลี้ยงได้ซื้อขายได้แข่งได้ ถ้าเป็นนกเพาะ แต่ถ้าไปสอยนกจากป่ามาถือว่าจบเห่ครับ ห้ามล่านกกรงหัวจุกป่า ถูกต้องครับ กฎหมายแยกแยะชัดเจนว่าเลี้ยงได้แต่ห้ามล่า โดยมีประเด็นสำคัญดังนี้ครับ ความผิดตามกฎหมาย การลักลอบดักหรือล่านกในป่ารวมถึงในเขตอุทยานแห่งชาติ และเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่ายังคงมีโทษจำคุกและปรับหนักตามพระราชบัญญัติสงวน และคุ้มครองสัตว์ป่าของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช การสวมสิทธิ์ แม้จะปลดล็อกนกบ้านแล้ว แต่เจ้าหน้าที่ยังเข้มงวดเรื่องแหล่งที่มาหากตรวจพบว่านกไม่มีห่วงขาหรือไม่มีที่มาจากการเพาะพันธุ์ที่ชัดเจน อาจถูกตรวจสอบว่าลักลอบนำนกป่ามาเลี้ยงหรือไม่ เหตุผลเพื่อรักษาประชากรนกในธรรมชาติ ให้ทำหน้าที่ขยายพันธุ์และรักษาสมดุลระบบนิเวศตามนโยบายของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม นกกรงยังเข้มเรื่องแหล่งที่มาของนก แน่นอนครับแม้จะปลดล็อกแล้ว แต่เจ้าหน้าที่ยังเข้มงวด เรื่องที่มาเพื่อกันการสวมสิทธิ์นกป่าครับ สิ่งที่ผู้เลี้ยงต้องระวังเพื่อให้รอดจากการตรวจสอบมีดังนี้ หลักฐานการได้มาควรมีใบเสร็จ หรือหลักฐานจากฟาร์มเพาะเลี้ยงที่เชื่อถือได้เพื่อยืนยันว่านกไม่ได้ถูกดักมาจากป่ากรมอุทยานแห่งชาติ ยังคงจับตาดูเส้นทางการค้าที่ผิดปกติ ห่วงขาต้องแปะ นกที่มาจากการเพาะพันธุ์มักมีห่วงขาถาวร closed ring ที่ใส่ตั้งแต่ตอนนกยังเล็กซึ่งเป็นหลักฐานชั้นดีว่าเกิดในกรงไม่ได้ถูกจับมาตอนโต การสุ่มตรวจเจ้าหน้าที่สายตรวจสัตว์ป่า ชุดเหยี่ยวดง ยังมีอำนาจตรวจสอบ หากสงสัยว่ามีการลักลอบล่านกจากธรรมชาติมาจำหน่ายเป็นนกบ้าน สนามแข่ง การนำนกไปแข่งตามสนามต่างๆ ในอนาคต อาจมีการตรวจเช็คที่มาของนกเข้มข้นขึ้น เพื่อยกระดับมาตรฐานสัตว์เศรษฐกิจที่ถูกต้องตามกฎหมาย สรุปคือปลดล็อกให้เลี้ยงง่ายขึ้น แต่ไม่ได้แปลว่าเลี้ยงนกอะไรก็ได้ต้องเป็นนกที่มีประวัติขาวสะอาดเท่านั้นครับ ห่วงขาริง คือสูติบัตรของนกครับเป็นหลักฐานสำคัญที่สุดที่จะยืนยันว่านกตัวนั้นไม่ใช่นกป่า สิ่งที่ต้องสังเกตบนห่วงขาของนกกรงหัวจุกที่ถูกต้องมีดังนี้ครับ ประเภทห่วงต้องเป็นห่วงขาปิด closed ring คือห่วงที่ไร้รอยต่อต้องสวมให้ลูกนกตั้งแต่อายุ 5-10 วันเท่านั้น ถ้าสวมตอนนกโตแล้วจะใส่ ไม่ได้เป็นการยืนยันว่านกเกิดในกรงจริง ๆ รหัสบนห่วงมักจะระบุข้อมูลสำคัญเช่น ชื่อฟาร์ม ชื่อย่อ บอกแหล่งผลิต ปีที่เกิด เช่น 67 68 หรือ 2024 2025 เลขลำดับนกเป็นเลข running number เพื่อระบุตัวตน วัสดุ ส่วนใหญ่ทำจากอลูมิเนียม หรือสแตนเลส ที่มีน้ำหนักเบาและไม่ขึ้นสนิมเพื่อความปลอดภัยของขานกในระยะยาว ข้อควรระวัง ห้ามซื้อนกที่ใส่ ห่วงเปิด แบบง้างสวมได้ มาแอบอ้างเป็นนกเพาะเพราะเจ้าหน้าที่กรมอุทยานแห่งชาติ จะมองว่าเป็นนกที่ดักมาจากป่าแล้วนำมาใส่ห่วงภายหลังครับ การขยายพันธุ์นกกรงหัวจุก breeding เพื่อให้เป็นสัตว์เศรษฐกิจที่ถูกต้องตามกฎหมายมีเคล็ดลับสำคัญที่นักเพาะมือโปรแนะนำดังนี้ครับ 1. การเลือกพ่อแม่พันธุ์ The Pair อายุที่พร้อม นกควรมีอายุอย่างน้อย 1 ปีขึ้นไป ลักษณะเด่น เลือกตัวที่สุขภาพแข็งแรงร้องเก่งใจสู้ และไม่มีประวัติป่วยบ่อย การจับคู่ต้องนำกรงพ่อพันธุ์และแม่พันธุ์มาวางใกล้ๆกันเพื่อให้เทียบทำความคุ้นดี จนกว่านกจะส่งเสียงเรียกหากันหรือเริ่มป้อนอาหารกันผ่านซี่กรง 2. สถานที่และกรงเพาะ The Aviary กรงเพาะ ควรมีขนาดใหญ่พอสมควร เช่นกว้าง 1 เมตร สูง 1.5 เมตร หรือตามความเหมาะสม เพื่อให้นกบินออกกำลังกายได้ ความเงียบสงบ นกกรงหัวจุกค่อนข้างขี้ตกใจควรวางกรงในที่ที่อากาศถ่ายเทสะดวกแสงแดดส่องถึงและไม่มีเสียงรบกวนจากสุนัขหรือแมว รังนอนใช้ตะกร้าหวายเล็กๆ หรืออ่างดินเผารองด้วยหญ้าแห้งหรือเส้นใยจากมะพร้าว 3. อาหารบำรุง Nutrition โปรตีน ในช่วงเตรียมผสมพันธุ์ต้องเน้นหนอนนกหรือจิ้งหรีดเพื่อกระตุ้นฮอร์โมน วิตามิน ผลไม้รสหวานเช่นกล้วยน้ำว้าสุกมะละกอและแคลเซียมเสริม กระดองปลาหมึก เพื่อให้เปลือกไข่แข็งแรง